ได้ค่าตอบแทนมากน้อยแค่ไหนก็ตาม
ครับ
คนที่มาเอาหญิงไทยไปพวกเอเย่นนำพาอย่างเงี้ย ผิดค้ามนุษย์ซึ่งกฎหมายพระราชมาตรการป้องกันและปราบปรามการค้าหญิงและเด็กนั้นถือว่าคนพวกนี้มีความผิด
ครับ อืม ครับ
และในอดีตที่ผ่านมาเราก็ยังเอาผิดตามกฎหมายนี่ค่อนข้างน้อยเพราะนั้นเราต้องเร่งที่จะเอาผิด
อืม
เพราะในอดีตนั้นเราใช้กฎหมายอีกฉบับหนึ่งเป็นหลัก
ครับ
พระราชมาตรการป้องกันและปราบปราม การค้าประเวณี
ครับไม่ใช่การค้ามนุษย์
ซึ่งอันนั้นเนี่ย
อืม
กฎหมายเก่าๆเลยจะมองเห็นผู้ประกอบอาชีพค้าประเวณีเป็นผู้กระทำความผิดจนกระทั่งปี
ครับ
39ท่านบรรหารมาเป็นนายกเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกสาวท่านคือท่านกัญจนาศิลปอาชาเนี่ยตอนนั้นเข้ามาก็
อืม
ช่วยแก้กฎหมายให้เห็นชัดเจนขึ้นว่า
ครับอืม
คนค้าบริการนั้นเนี่ยเขาคือเหยื่อนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาผิดเรื่องค้าบริการให้เอาผิดคนที่มาเที่ยวให้เอาผิดพวกพ่อเล้าแมงดาให้เอาผิดพวกเอเย่น
ครับ อืม
ก็เปลี่ยนวิธีคิดไปดังนั้นพอกฎหมายสองฉบับนี้มาตกอยู่ในมือการดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเรื่องนี้
ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเราดูเฉพาะเรื่องนี้ในประเทศไทย
ครับ
เราก็จะพบว่า วันนี้เราจะแก้ปัญหาได้ไม่ครบ เราจะต้องเห็นทุกๆมิติของปัญหา
อืม
มีหญิงไทยที่ไปค้าบริการอยู่ในยุโรปอีกประมาณ 3-4 หมื่นคน
ครับ
อยู่ในเฉพาะญี่ปุ่นแห่งเดียวก็เกือบ 30,000 คนเข้าไปแล้ว
อืม ครับ
ทั้งที่ตัวเลขเหล่านี้ตัวเลขทางการอย่างเช่นตัวเลขของตม.ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีอยู่เหมือนกันเขาก็บอกว่ามีประมาณ
ครับ
8,900 คน 900อะไรแบบนี้นะฮะ
ครับ จริงๆมากกว่านั้น
จริงๆแล้ว
อืม
ยังไม่นับที่เขาหาไม่เจอ
ครับ
มีเหมือนกันล่าสุดที่เพิ่งกลับมาเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นหญิงไทย2 คน ไปกับเรือเดินทะเล
อืม
ยืนอยู่ในห้อง ของ เรือ
ครับ
นะครับแล้วก็เรือแล่นเข้าไปจนเทียบท่าหาจังหวะช่องทางโอกาสเหมาะแล้วค่อยพากันออกมา
ครับ
ยืนไปตลอดทาง
อืม
อย่างนี้ก็มีนะคือมีวิธีไปสารพัดแบบ
ครับ
ที่ไปทำทั้งหมดนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือต้องการที่จะไปทำให้หญิงไทยเหล่านี้พ้นจาก
อืม
ภาวะตกทุกข์ได้ยากเรารู้กันมานานละไอ้เรื่องที่ว่า มาไปแล้วเป็นหนี้
ครับอืม
แล้วก็ต้องใช้หนี้
อืม
ใช้หนี้จำนวนมหาศาลแล้วก็ต้องทำงานในภาวะกดดันเครียดมาก
ครับ อืม
แล้วก็บางครั้งสภาพความเป็นมนุษย์ก็เสียหายไปมากนะฮะ
ครับ
บ่อยครั้งที่เราไปรับตัวกลับมาจากที่สนามบินเวลาที่ถูกส่งกลับมานั้นเนี่ย
อืม ครับ
ติดโรคมาอย่างรุนแรง
อืม
มาถึงเมืองไทยได้ไม่ถึง 2-3 สัปดาห์ก็เสียชีวิต
ครับ
ติดเอดส์ติดอะไรต่างๆกลับมา
คุณวีระศักดิ์กำลังจะบอกว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กำลังจะเข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงเหล่านี้ที่ญี่ปุ่น
ต้องเรียนว่าไม่ว่าคนไทยอยู่ที่ไหนก็ตามรัฐบาลไทยก็ต้องดูแลทั้งหมดนะครับเป็นการคุ้มครองคนไทยไม่ว่าเขาจะเข้าเมืองโดยชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ตามเขายังเป็นคนไทยอยู่ก็ต้องช่วยเหลือแต่คำถามมีอยู่ว่า
ครับ อืม ครับ อืม
คนเหล่านั้นเขาหาเรื่องใส่ตัวจริงๆหรือเปล่า
ครับ
มีคนจำนวนไม่น้อยนะที่คิดว่าโอ้ยคนนี้หาเรื่องใส่ตัวจะไปยุ่งทำไม
อืม เต็มใจไปเอง
เต็มใจไป
ครับ
ถูกครับ
อืม
เรื่องช่วยนะเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ก็ต้องไปทำก็คือว่าค้นหาข้อมูลความร่วมมือสร้างความร่วมมือนะฮะ
ครับ ครับ
ทั้งในภาคประชาชนและภาคระหว่างรัฐบาลและองค์การระหว่างประเทศ
อืม ครับ อืม
NGO เพื่อจะนอกจากช่วยเหลือเหยื่อแล้วเนี่ยต้องทำลายล้างขบวนการค้ามนุษย์พวกนี้พวกเอเย่นพวกที่เข้ามาดูตัวพวกเป็นคนส่งพาออก
อืม ครับ
เราเชื่อต่อไปอีกด้วยว่ามีเจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจในเรื่องแบบนี้
อืมอืม
ทั้งสองฝ่าย
พวกที่คุณอุตสาว่าได้5,000 บาทนี่ใช่ไหมครับ
อันนั้นจริงๆแล้วจะเป็นเอเย่นรายย่อยนะคะแต่ว่ากระบวนการที่
อืม ย่อยมาก
อย่างเช่นเป็นจัดการทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะซึ่งอาจจะไม่ใช่คนไทยในท้องถิ่นด้วยซ้ำนะคะซึ่งตรงนี้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยอาจจะยังไ
ใช่
อืม
ปไม่ถึงแล้วก็ทำยังไงเขาจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นพยาน
ครับ
ให้กับกระบวนการแก๊งใหญ่ที่เราจะต้องการปราบปราม
ถูกต้องครับ
อืม
มากกว่า
กฎหมายไทยเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับกฎหมายญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
กฎหมายญี่ปุ่นจนกระทั่งวันนี้ยังไม่มีกฎหมายว่าด้วยเรื่องการต่อต้านการค้ามนุษย์โดยตรง
อืมของเรายังถือว่าดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบเรื่องราวเรื่องนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
นะครับ
องค์กรบ้านศาลาเป็น NGO อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมีผู้ที่ทำงานช่วยเหลือหญิงต่างชาติที่ถูกหลอกหรือว่าเต็มใจไปค้าประเวณีที่นั่นอยู่โดยเฉพาะคนไทยนะครับคุณฮิซาโนะนิคุระอยู่ในสายกับเรานะครับคุณฮิซาโนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณฮิซาโนะครับได้สถานการณ์ของผู้หญิงไทยที่ไปค้าประเวณีอยู่ที่ญี่ปุ่นในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้จำนวนน้อยลงก็จริงนะคะแต่ก็สภาพเปลี่ยนไปเมื่อ10
จำนวนน้อยลงครับ
ปีก่อนนะคะ
ครับเปลี่ยนยังไงครับ
ต้องรู้สึกว่าตอนนี้ ผู้หญิงไทย ไม่เกี่ยวข้องกับการศึกษาสูงหรือต่ำ บางคนก็การศึกษาสูงแต่อยากได้ทุนการศึกษา
ครับ
หรืออยาก คืนกระทุนการศึกษาสูงสูง เร็วๆนะ
ครับ
ก็เลยเขาก็ตกลงค่า เนี่ยตกลงเข้ามาญี่ปุ่นทำงาน ขายบริการนะคะแต่
ครับ หมายความว่ามีเป็นผู้หญิงไทยที่ไปในช่วงหลังนี่มีการศึกษาดีขึ้น
ค่ะรู้สึกว่าดีขึ้น
อืม
เมื่อก่อนก็ จบป.4 เท่านั้น
ครับ
หรือยันดีดีก็ม.1 ม.2
ครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าการศึกษาสูงขึ้นแล้วก็อายุน้อยลงด้วยนะคะ
อายุน้อยลงเหรอครับที่พบอายุต่ำสุดสักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็13 14เท่านั้นนะคะ
อืม
ถ้าคนเหนือ เออ เราเมื่อ2 ปีก่อนนะ
ครับ
เพิ่งมีแล้วก็ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับคุณนิส
เออ
ครับคุณนิสนุครับสภาพที่ผู้หญิงไทยที่ไปขายตัวที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เทียบกับ10 ปีที่ผ่านมากับในช่วงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขายังเจอสภาพความกดดันการกดขี่ข่มเหง
ค่ะ
มีเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ก็ คนที่ ทำธุรกิจนี้ก็ฉลาดขึ้นนะคะก็เลย ก็ สภาพเหมือนกันนะคะถูกบังคับขายตัวนะคะ
ถูกบังคับขายตัว
อันนี้แย่รอนถูกบังคับขายตัว
ครับ
อันนี้เหมือนกันแต่
อืม
ก็เก่งยากุซ่าติดต่อตำรวจเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
ตอนนี้ที่ญี่ปุ่น
ครับ
นโยบายของ กรม ตรวจสังคมตรวจของเข้าเมืองนะคะเข้มงวดขึ้นค่ะ
ครับ อืม
ก็เลย ถูกจับถูกเนียเตศก็จำนวนมากค่ะ
ครับอืม
แล้วก็เศรษฐกิจในญี่ปุ่นไม่ค่อยดีก็เลยบางทีหนี้สินไม่หมด
อ๋อครับ
แล้วก็ถูกส่งกลับ
อืมครับครับคุณนิตโนะครับกฎหมายที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรกับแก๊งยากุซ่าไม่ได้เลยเลยครับหรือเมื่อสักครู่นี้คุณฮิโตโนะบอกว่า ต้องติดผู้หญิงไทยที่ไปค้าประเวณีที่นั่นต้องติดต่อกับทั้งยากุซ่าและตำรวจ
ค่ะ
หมายความว่ามีตำรวจบางคนที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เหรอครับ
ค่ะ เรา องค์การเอกชนเริ่ม รณรงค์อยู่ว่า
ครับ
น่าจะมีกฎหมายนะ กำจัดการค้าหญิงมาจากต่างประเทศค่ะแต่ก็ยังไม่สำเร็จค่ะแต่กระทรวง
ครับ อืม
ของเมืองไทยเข้ามาปรึกษาเราก็มีการสัมภาษณ์
ครับ
ก็เลยเราก็ตั้งใจ รณรงค์อยู่ค่ะ
อืม
แต่ยังไม่สำเร็จบางคนก็ ญาติของเมืองไทยติดต่อมาองค์กรเราว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้ลูกสาวหายหรือภรรยาหาย
ครับ
แล้วส่งจดหมายมาบอกว่าอยู่ที่ชนบท
ครับ
จังหวัดอื่นๆนะ
ครับ
แล้วก็ ชื่อร้าน
ครับ
อะไรอะไรเราทราบแล้วแต่ถ้าติดต่อตำรวจก็ถ้าไม่รู้เรื่องก็เขา
ครับ อืม อืม
ถามที่ร้าน
ครับ
คนนี้อยู่ไหมแต่นะเจ้าของร้านรู้ว่าอันนี้นะ ผู้หญิงบริการแล้วก็
ครับ
ไม่อยากนะให้เห็น
อืม
ตำรวจเห็นว่า ผู้หญิงบริการผิดกฎหมายอยู่ที่นั่นก็เลยเขาก็ส่งผู้หญิงไปที่ร้านอื่นค่ะก็เลยถ้าตำรวจไม่เข้ามาช่วยกันก็จะ
ครับ อืม
กำจัดไม่ได้
ครับครับคุณฮิซาโนะครับเมื่อประมาณ10
ค่ะ
กว่าปีก่อนมีคดีสองสามคดีที่ผู้หญิงไทยทนแรงกดดันไม่ไหวแล้วก็รวมกันทำร้ายฆ่าคนที่ดูแลเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะทราบแล้วค่ะ
คดีชิโมดาเตะชิโมบาราอิชิฮาระเนี่ยนะครับระยะหลังเนี่ยมีกรณีแบบนี้บ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็มีเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าในผู้หญิงฝรั่งถูกฆ่านะ
ครับ ครับ
ก็จะ ที่ญี่ปุ่นเขาดังมากเลยค่ะแต่ถึงแม้ว่าผู้หญิงเอเชียไทยหรือฟิลิปปินส์ถูกฆ่าก็นักข่าวไม่มีความสนใจอันนี้ก็เป็น
ครับ อืม
นี่เป็นปัญหาที่ญี่ปุ่น
ครับ ที่ญี่ปุ่นผู้ชายที่ไปเที่ยว ผู้หญิงไปซื้อบริการผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ถือว่าผิดกฎหมายใช่ไหมครับ ถือว่าผิดกฎหมายไหม
จริงๆแล้ว ถ้า ต้องมีกฎค่ะก็เลย
ครับ
แต่ถ้าธุรกิจนี้เนี่ยแต่เรา ไม่ถูกต้องกฎหมายก็เลย จริงๆแล้วญี่ปุ่น
ครับ
ไม่ให้ผู้หญิงบริการขายตัว
ครับ
ที่ร้านที่ถนน
ครับ
แต่อันนี้ ธุรกิจสุจริตนะเก่งอยากจะ
ครับ ครับ
อยากได้เงินก็เลยเนี่ยยังมีอยู่ค่ะ
ครับ อืมครับขอสักคำถามครับคุณฮิซาโนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จดคุณฮิซาโนะได้ให้ความช่วยเหลือผู้หญิงไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปสักกี่คนละ กี่กรณีละที่มีไหมมีผู้หญิงไทยมาขอความช่วยเหลือไหมว่าถูกกดขี่ถูกรังแกอย่างรุนแรงแล้ว
ค่ะ ค่ะตอนนี้ญี่ปุ่น หลายหลายคนแต่งงานกับผู้ชายญี่ปุ่นแล้วก็บางคนมีวีซ่าในคู่สมรสเรียบร้อยแล้วแต่ก็มีปัญหาครอบครัวเยอะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็รับปรึกษาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
เราก็ เมื่อปีก่อน
อืม
เรา รับปรึกษา เรา200คนนะคะ
ครับ
ส่วนมากเรา 90% เกี่ยวกับเรื่องยาร้านกับผู้ชายญี่ปุ่น
อืมครับ
ดูแล้วก็ ถูกตีถูกสามีตีเราหนีออกจากบ้าน
ครับ อืม
อยู่ตั้งพักจึกจึงนะเราก็หาอพาร์ตเมนต์ใหม่
ครับ
เราก็จะหย่าร้างแต่อันนี้
อืม ครับ
นับไม่ถ้วน ทุกความมี
อืม
ค่ะ
ครับอืม ถือว่าเยอะมากที่มาปรึกษาเรื่องปัญหากับสามีที่เป็นชาวญี่ปุ่น
ค่ะแต่คิดว่า
ครับ
ชาวไทยที่เมืองไทย ถ้าแต่งงานจะแต่งงานกับญี่ปุ่นแล้วก็อยู่ที่ญี่ปุ่นสบาย
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่สบายอย่างเดียวนะคะ
ครับ
บางที ตอนนี้นิยมแต่งงานผู้ชายญี่ปุ่นแล้วก็เข้ามาญี่ปุ่นโดยถูกกฎหมาย
ครับ อืม
แต่ อันนี้บางกองบริษัทแนะนำแล้วก็แต่งงาน
ครับ อืม
อายุห่างกัน 20-30 ปี แล้วก็
อ๋อครับ
มีรูปกันแต่ถึงแม้ว่ามีรูปกันแต่เข้าใจงานยากนะ
อืมครับ
เราก็บางคนผู้หญิงอยากได้เงินเราก็เนี่ยส่งเงินไปช่วย
ครับ
ทำบ้านแต่สามีญี่ปุ่นไม่ยอม
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ความเข้าใจวัฒนธรรมไม่เหมือนกัน
ครับครับครับเอาละครับขอบคุณคุณฮิซาโนะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณฮิซาโนะนิคุระครับจากองค์กรบ้านศาลาที่ประเทศญี่ปุ่น คุณพิพัฒนาครับเป็นไงครับก็ที่ NGO ญี่ปุ่นสะท้อนมาเนี่ยก็อีกมุมหนึ่งที่คุณพิพัฒนาไปอยู่เนี่ยนะครับลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าผู้หญิงที่ไปตกระกำลำบาก เคยได้ยินไหมครับเคยได้นอกเหนือจากที่จะช่วยผู้หญิงคนแรกที่ว่านี้แล้วเนี่ยนะครับกรณีอื่นๆเป็นยังไงบ้าง
เคยได้ยินในกรณีที่ว่า วันหนึ่งรับ10ประตู
อืม
โห
รับแขกประมาณ10 คน
แต่นึกอีกทีเนาะ มันก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาจับเวลาญี่ปุ่นอะ
ครับ
อย่างบ้านเรามันไม่ใช่เหมาคืนไปเลยอุ้ยนานเชียว
ครับ ครับ
แต่บ้านเขานี่เป็นเวลาไงไม่ได้นะเสร็จไม่เสร็จคุณต้องเอาออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครึ่
ครึ่งชั่วโมง
งชั่วโมง อันนั้นถือว่านั่นแหละ
คือต้อง พอแหละคือเข้าไปนี่ก็แบบแต่มันก็หนักหนาสากรรนะเพราะว่า
เขาบอกว่ารายได้ก็ดีไม่ใช่เหรอครับ
รายได้ดีเขาว่ารายได้ดี
ครับถ้า10เอาละถ้าเป็นอย่างว่าเนี่ย10 คนเนี่ยนะครับวันนั้นผู้หญิงคนนี้จะได้เงินสักเท่าไหร่ครับเป็นเงินไทยพอทราบไหมครับ
คิดว่า ครั้งหนึ่งตีว่า2ใบหรือ3ใบเนาะ
ใบละกี่บาท
ใบละ 3,500 บาทณปัจจุบันเนาะ
ใบละ
ใบละ10,000 เยน
3,500 บาท
ใบละ10,000 เยน
10,000
ใบละ10,000 เยนก็คือ 3,500 บาทครั้งละ2ใบ
2ใบ
ก็คือ 7,000 บาท
7,000 บาท
อื
หักแล้วเราเหลือเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องเนี่ยแหละไอ้ถึงการใช้หนี้
แต่รายได้จริงๆก็คือว่าโอ้โห10 คนก็
ใช่ไหม
70,000 บาท
ซึ่งแต่ก่อนมัน 700,000 500,000 เดี๋ยวนี้เป็นล้านแล้วมั้ง
ครับ ครับ
1.3 ล้านเนาะ
ครับครับ
แรงแรงมาก
แล้วก็เคยถูกแล้วเงินเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม
อันนี้กลัวว่าจะไม่ได้สิ
ครับ
กลัวจะขายต่อแล้วก็หายสาบสูญกันไปหรือว่าหนีกันไปอยู่ตรงไหนหรืออะไรอย่างนี้
คุณอุษามีข้อมูลยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นอย่างที่ว่าเนี่ยเอาละ10วันหนึ่งรับแขก10คนนี่หนักหนาสาหัสแน่นอน แต่ถ้าคิดเป็นตัวเลขนะครับ 70,000 บาท
ซึ่งก็คิดว่าอาจจะมีบางคนที่ทนกับสภาพอย่างนี้ได้ แต่ว่าบางคนที่ตอนแรกตัดสินใจไปเนี่ย